เมนูเมตุปิ <laughs> วันนี้ก็นะครับจะพาทุกคนมา รับชมเมนูเมตูปินะครับ เป็นเมนูของ อะไรวะเมตูปิเหรอ
เมโตปี
เออเมตูปิเมตูปิเออวะ เป็นเมนูของชาวกะเหรี่ยงนะครับ ที่ หาชมกันได้ยากมากเลย
ว่าปลากันยอ
เออปากายอนั่นแหละ หาชมกันได้ยากมากเลยปะเดี๋ยวเราไป
ผ่านเลย
ดูกันนะครับ
อันนี้แบบผ่านเลยบอกมันจะอู้ อู้ตะกุกตะไกอีบ่
อืมไหนเขาบอกไม่ผ่าน
น้ำต่ำยากนี่
อันนี้อันนี้ทำอะไรนะ อันนี้ทำทำอะไรนะ ทำเอง
จะตำข้าวนึ่งน่ะข้าวเหนียวน่ะตำใส่
อ๋อเราต้องตำข้าวเหนียวของเรา
งาเออ
นะครับตำข้าวเหนียวแล้วนี่ไง
คล้ายๆข้าวคลุกนั่นแหละมันคือข้าวคลุกงานั่นแหละ
อันนี้อันนี้เออ อันนี้ก็คือ
มันบอกว่าเลือกตำยาก
ไอ้ข้าวเหนียว ได้อยู่แบบเนี้ย นี่เป็นวิธีการ ตำข้าวเหนียวนะครับ เป็นวิธีการตำข้าวเหนียว ซึ่งเราจะเอาข้าวเหนียวเนี่ยมาผสมกับงา ใช่ไหม เราจะเอาข้าวเหนียวเนี่ยมาผสมกับงานะครับ เพื่อเราจะได้คลุก เขาจะเรียกว่าเป็นเมนูเมโตปิ
รสชาติ
นะครับผมแบบนี้แหละนะตามนั้นนะครับ เป็นเมนูทาง ปากาโย
ตอนนี้จะอู้นะมันต้อง ศึกษาเพิ่มมุ้ยฟัง ไม่จะถาม
เอ้า
ไม่จะถาม
โอ้ คนไม่รู้ว่าเขาไปทำยังไง เออ คนมันไม่รู้อ่ะกูไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ยโดนผมโดนด่าทุกคลิปอะครับท่านผู้ชมแบบนี้ โอ้ตายละ เมตูปิ เราจะดูหน้าตามันเป็นยังไงนะเมตูปิ <laughs> ทุกคนไม่รู้อ่ะเออผิดอะไรวะ นี่เราก็จะ อันนี้เขาเรียกว่า เอางาโรยลงไปก่อน แล้วก็ตามซ้ำทีหลัง นะครับ แบบนี้เนี่ย นี่เมตูปิ อืมมันมีความเค็ม โคตรเค็ม
ไม่เกลือก็
โอ้โห โคตรเค็มเลย
มันต้องใส่เกลือก้านั่นน่ะ
อ๋อ เฮ้ยเมตูปิกูเค็มมากเลย อ่านี่แล้วก็ถึงขั้นตอนเอาใบตองนะครับ
มันกินเครื่องงานนั่นกันอ่ะ
เราก็จะเอาใบตอง ไป ไปลองเมนูของเราไปไปลอง อาหารของเรานะครับ ไป
น้องพี่บีมาแอร์เนาะ
หาอุปกรณ์ก่อน อันนี้เนาะ โอเคเราก็จะเรียกใบตองที่มันดูดีหน่อยนะครับอันนี้ผมว่าดูดีสุดละ น่าจะใช้ได้เลย อุ๊ยมด โอ้เรียบร้อยตกไปแล้ว โอเคครับผมเราก็ได้ใบตองมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการเอาขึ้นมานะครับ เราก็จะใช้ผ้าเช็ดก่อนนะครับ
อีก็เอาอู้
เอออย่างนี้ละ
โอ้ เนาะเอ้ยพาละ
เช็ดทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆพอพอ ให้มันเป็นวิธีพอละ แบบนี้ก็ได้นะครับ
อีฉันว่ามันมาไปพอคิดว่าเขา
นี่เราก็จะเช็ดนี่มัน นี่พอใช้ผ้าเช็ดก่อนนะครับ วันนี้อุปกรณ์ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ เหนียวเกิน เราจะตำมันเหนียวๆขนาดนี้เลยไง
มันเหนียวกว่านี้แฮม ต้องตาม
เอาเหนียวกว่านี้
ต้องตามแบบที่ฮ้อนๆอ่ะ นี่ตัวบอกจะเข้าปุกอ่ะ
เออบรู้จัก
จะเป็นคนเมืองก็แต่ละ
เนี่ยคล้ายๆโมจิเลย
เป็นคนเมืองก็แต่บอกจะเข้าปุกงาน
กับคนบรู้จักอ่ะ นี่เขาก็นี่ครับถ้าเราตำเสร็จก็ จะประมาณนี้ครับ ให้ปั้นๆคล้ายๆโมจินะครับ โอ้โหเหนียว เหนียวขนาดเลยอะ โคตรเหนียวเลยอะทุกคน โอ้ย
ข้าวมัน
ข้าวมันเหนียวข้าวมันเหนียวเออข้าวมันเย็นเกิน
มันเย็นแล้ว มันจะข้าวมันเย็นแล้วมันก็เลยต่ำ
อันนี้เราใช้ประมาณกี่นาทีเนี่ยถึงจะเสร็จเนี่ย ถ้าเสร็จหมดอ่ะ
มันต้องใจโคกมันต้องใจอย่างที่ใหญ่กว่านี้
มันต้องใช้ครกนะครับทุกคนที่มันใหญ่กว่านี้ครับอันนี้มันเล็กเกินไป
ว้าว ที่ทำกินเองไง
เออเราทำเองก็ไม่ซีเรียสนะครับคือทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ เรื่อยๆของเรานะตามนั้นนะครับ ต้องออกแรงหน่อย
มันคือข้าวปลุกงานนั่นแหละ
อืมนั่นแหละข้าวปลุกนะ นะครับทุกคน แล้วก็จะตามไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันเข้าที่ของมันนะครับ แบบไหนหรือว่าถึงจะใช้ได้เนี่ย
มันเป็น ข้าวมันแตกๆอ่ะ
อืม
อ่าก็ได้ละ หากลมดูหน่อย
ก็เราก็ได้ มาแล้วก็รอเวลาที่เราจะเอาไปทำอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ เราก็ได้ ใส่จานรอไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวไปทำอีกหนึ่งขั้นตอน เราก็ได้เก็บครัวเก็บอะไรขึ้นมาหมดละตอนนี้เอาไว้ข้างบนนี่หมดแล้วครับ เราไปทำอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ แค่นี้ก็ จบขั้นตอนของการที่เราจะทำเขาเรียกว่าทำอย่างก็ต่ออย่างก็ได้แก เมโทบิ เออทำขั้นตอนเมโทบินะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นให้มันแข็งแล้วก็เอาไปทอดแค่นั้นนะครับผม เป็นเมนูของปากกายอนะครับเป็นเมนูของปากกายอที่เรามาทำกินกันนะครับ นี่นะครับผม โอเคครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ไปเท่านี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
这还挺搞努力的。